คันนี้ Toyota Vios นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ ทดสอบการขับขี่นะครับ อัตราการเร่งดีเยี่ยมเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับ อัตราการเร่งดีมากเลยนะครับ เหยียบพุ่งๆเลยนะครับ แป๊บๆร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม M AUTO CAR นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พบกันในช่วงรถเก๋งราคาหลักหมื่น รถมือสองราคามอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้นะครับร้าน M AUTO CAR นะครับ มีรถคัดพิเศษเกรด A ในราคาเบาๆนะครับ เป็นรถราคาหลักหมื่น มาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี กันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่หาขับขี่ไว้ใช้งานนะครับ ที่ ดี เอ็ม มาหาผมเป็นจำนวนมากนะครับ ว่าอยากได้รถหลักหมื่น วันนี้ผมคัดมาให้แล้วนะครับ ในราคาเบาๆนะครับ ผมแจ้งไว้เลยนะครับ ในราคาเพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านได้จากขับ Vios ปี สองพันเก้า เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับว่ารถที่ร้านเรานำมารีวิวในวันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ได้กุญแจมาสองดอกแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับ Toyota Vios นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นรถบ้านสองมือจากป้ายแดงนะครับ ได้ป้ายทะเบียนสวยๆไปใช้งานเลยนะครับสำหรับใครที่หาขับขี่ไว้เป็นรถสำรอง หรือพาลูกพาหลานไปโรงเรียน หรือ พาคนเฒ่าคนแก่ไปโรงพยาบาลไปซื้อข้าวไปซื้ออาหาร กินนะครับ คันนี้นะครับในราคาเบาๆนะครับ ไม่ต้องไปออกป้ายแดงให้เสียสตุ้งสตังค์นะครับ บอดี้เดิมๆสวยๆนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี สองพันเก้า นะครับ บอดี้เดิมสนิทนะครับ เป็นสีเทาเดิมๆจากโรงงานนะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ วันนี้มาจำหน่ายให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ในราคาเบาๆสำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งราคาหลักหมื่น เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันนะครับสำหรับ Vios คันนี้นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ คันนี้ได้กุญแจมาสองดอกแบบนี้นะครับ เป็นกุญแจแบบระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ภายในนะครับ คันนี้เป็นตัว E นะครับ ตัวภายในจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ตัวส่วนตัวผมชอบภายในสีดำนะครับ เพราะมันดูแลรักษาค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็ดูกว้างขวางนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่ารถหลักหมื่นจะได้ ขับขี่ รถปีนี้รุ่นนี้นะครับ ในราคานี้นะครับ เครื่องเสียง Entertainment ต่างๆ สามารถใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ มาลองนั่งในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ด้านหลังค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับ ตัวฝ้าเพดานนี่ขนาดผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ได้มาจากเจ้าของแบบนี้เลยนะครับ มาดูหน้าหน้ากันอีกสักรอบนะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับ E แท้ๆนะครับ ภายในจะเป็นสีดำนะ อ่ารถสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ตัว Vios ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเขามี Airbag มาให้ด้วยนะครับ ซ้ายขวาฝั่งคนขับและคนนั่งนะครับ เรียกได้ว่าขับขี่ปลอดภัยแน่นอนครับ แน่นอนนะครับ ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันเก้า นะครับ เอกสารต่างๆ ครบพร้อมโอนนะครับ ตัวเล่มเป็นเล่มเดิมๆนะครับ ไม่มีชำรุดสูญหายแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ book service ต่างๆ อยู่ครบนะครับ คู่มือการใช้รถของ Vios ก็ยังอยู่ครบนะครับ อ่า แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นมีเพลงฟังนะครับ ท่านใดที่มีโทรศัพท์สามารถวางไว้แล้วก็สามารถเปิดค้นหาเส้นทางได้นะครับ นี่นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านมากๆนะครับ ฝ้าเพดานค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะครับ อ่า มีที่บังแดดให้ด้วยนะครับ สะอาดสะอ้านจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกพับแบบไฟฟ้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กระจกทุกบานขึ้นลงได้ครบหมดนะครับ จุดไหนที่ชำรุดเสียหายแล้วเราทำการเก็บแก้ไขให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับ มาดูในตัวในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ อ่า ตัวนี้นะมีนกแก้วแถมไปให้ด้วยนะครับ อ่า ด้านหลังก็ดูกว้างขวางนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวฝากระโปรงท้ายนะครับ ตัวฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ อ่า แห้งๆเลยนะ น็อตฝาท้ายไม่เคยขยับด้วยนะครับ ดูนะ ดูนะครับ อ่า มีโลโก้โตโยต้าปั๊มทางด้านนี้ชัดเจนนะครับ มาดูหลุมยางอะไหล่และอุปกรณ์สวิตต่างๆ ก็อยู่ครบเลยนะครับ อ่า อยู่ครบเลยนะ หลุมอะไหล่ต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเปิดท้ายให้ดูนะครับ รถได้เดิมๆนะครับ ไม่เคยเจาะอุดติดตั้งแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ อ่า รถได้เดิมๆนะ รถได้เดิมๆนะ ไม่เคยเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านฝากระโปรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึงนะ มาครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่า เป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ รถวิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ เสียงเครื่องเป็นความถี่เดียวนะครับ เดินนิ่งเรียบนะครับ เสียงเครื่องจะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่า เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบมากๆนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวฝากระโปรงหน้านะครับ ตัวฝากระโปรงหน้าเป็นฝาเดิมๆจากโรงงานนะครับ อ่า จะมีโลโก้โตโยต้าปั๊มทางด้านนี้ชัดเจนนะครับ รถได้เดิมๆนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ อ่า ซุ้มซ้ายซุ้มขวาเดิมๆนะครับ ได้แบตใหม่ไปให้ด้วยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันครับ มาครับเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันนะครับสำหรับรถยนต์คัดพิเศษเกรด A คันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับร้าน M Auto Car จำหน่าย เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับในราคาหลักหมื่นนะครับในราคาหลักหมื่นนะ ท่านจ่าย เก้าหมื่นแปดพัน บาทท่านได้เป็นเจ้าของ Vios คันนี้เลยนะครับเป็นปี สองพันเก้า นะครับตัวรถเป็นปี สองพันเก้า นะครับภาษีปี หกสิบเก้า นะครับ รถขาย เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับตัวรถบอดี้เดิมสนิทนะครับแจ้งไว้เลยนะครับรถไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำและจมน้ำแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการจัดส่งถึงหัวบันไดนะ หัวบันไดเลยนะครับคันนี้นะครับได้เป็นสีเทาเดิมๆจากโรงงานนะครับสีสันผมตีให้สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับสีสันตีให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับฟิล์มใหม่รอบคันนะครับ ฟิล์มใหม่รอบคันนะครับเป็นรถบ้านสองมือนะครับป้ายทะเบียนสามหกเจ็ดเจ็ดนะครับ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายทะเบียนเดิมๆจากป้ายแดงได้มาจากเจ้าของแบบนี้เลยนะครับตัวรถโดยรวมน่าใช้งานนะครับช่วงล่างนิ่งเงียบนะครับเดินทางไกลหายห่วงแน่นอนนะครับหากท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าเราไปส่งรถแล้วรถไม่ตรงตามปกหรือเคยเกิดอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับหรือท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า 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 นะครับหรือที่เพจ M Auto Car นะครับสวัสดีครับ